คนลุมเร็วๆคนลุมอ้วนนะเอา
คนลุมแล้วเหรอ โอ้ย มาแล้วครับตะอ้วนผักสด โอ้ย วันนี้มาสายมาสายนี่ขายจะเสี่ยงแล้วนี่ฮะอันนี้จะได้ขายเกิงขว้างเกิงว่าจะได้
คนละครึ่งไง
ถุงละยี่สิบ
โอ้ย วันนี้มีดอกกระหลำมะเขือเปราะต้นหอม
ซุปมะเขือ เอออยากกิน
ฮะ
กวางตุ้ง
เน่าครึ่งหนึ่งไม่เน่าครึ่งหนึ่ง
มาเช้ามาเต็มคันรถเลย เออมะเขือยาวหมดแล้วเนี่ย
มะเขือ
วันนี้มาสายแป๊บเดียวเนี่ยขายจะหมดแล้ว
แต่จำเมื่อเจอกันนะ
มาอะไรเมื่อเช้าไม่มาเมื่อเช้าอะลุมกัน
อย่าลืมนะที่เก่า
ฮะ
เมื่อเช้าลุมกันนี่
เมื่อเช้าคนเยอะเหรอ
เออลุมกัน
ลมตะวันนะนะ
เออ
โอ้ย ฟันอีกแล้ววันนี้ฟันอีกแล้ว ดูนี่มะเขือ
บอกหรือยัง
มะเขือปอดถุงละยี่สิบนี่
ยี่สิบ
แต่มันก็
ยี่สิบ
มันนอนก็ว่ามันแกนี่ ฮะ
แน่มึงดู
ครบปะละ ครบปะละ
กูประกาศให้ดู
อ่า
เนี่ย
นี่เป็นไง ขาวโบ๊ะเลยหวานร่อนกรอบ อ่าเรียนเชิญครับเรียนเชิญมะเขือเปราะถุงละยี่สิบยี่สิบนี่มะเขือยาวยี่สิบยี่สิบนี่
อ๋อ
เหลือแค่นั้นแหละจะไปทำกินแล้ว
นะ
เออ
เอาแฟนไว้นะ
วันก่อนวันก่อนซื้อไปถุงหนึ่งให้เมียทำซุปมะเขือ เมียไปไว้บนหัวนอนนู่นน่ะมะเขือยาว <laughs> มาครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับตะอ้วนผักสด
พรุ่งนี้ก็มา
ถุงถุงไว้ใหญ่
โอ้ยวันนี้มาช้าครับแป๊บเดียวจะหมดคันรถแล้ว
เหี่ยวหมดนะ เอาถุงใหญ่มากินไหม
ต้นหอมตะได้วะนี่ต้นหอม
สาวบาท
สาวบาทเออยาวเหมือนซอกปลายวะเนาะวันนี้
โอ้ยอันนี้หอมงามหอมงามหอมงาม
ขาวเจ้าโลไปพอละโอ้
หอมเบอร์สวยนะ
เออเบอร์สวยนี่ ปิ้งเลย อ่า มัดละยี่สิบยี่สิบมาครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญมะเขือเปราะยังเยอะครับอ่านี่ดอกกระหลำนี่ โครงการคนละครึ่งครับ ขายกึ่งคว้างกึ่งนะอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
อวดอวดอีกแล้วอวดอีกแล้ว
ฟังนับแต่ขายยังมาเสียงเนี่ย
เอออวดอีกแล้ว
นะ
เนี่ยรู้กันแล้วมันนี่มันที่
ดู เอา
พันก็มีห้า
สันนี่
เอา
ร้อยก็มีนะ ดูดิ
นะ
ห้าร้อยเลยเดี๋ยวทอน
ลงทุนสามพันห้า
เออ
เดี๋ยวทอนเขาผิดอีก
ลงทุนไปสามพันห้า
จกเข้าจกออก จกเข้าจกออกเดี๋ยวแบ่งแบ่งปันหายนะเนี่ยนะ
ไป มีแวก้าด้วยเหลืออยู่
โอ้เบาเบาไว้ก่อน
ไป คนแก่ซื้อปีใหม่เนี่ยซื้อว่าแถมแวก้าด้วย
เออ วันนั้นกินเม็ดหนึ่งสี่รอบอะคืนหนึ่งอะลูกเงี้ยวนะ เออใจอยังอื่นนะ
แวก้ากูนี่แม่งสุดยอด
มันหนาวเหี่ยวมัน อืมอ่ามาครับ
ปีใหม่นี้ครับพาคนแก่มาซื้อผักผมครับ ผมแถมแวก้าครับ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับตะอ้วนผักสด